นี่เด็กๆ จัดกระเป๋าพร้อมกันหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วครับคุณแม่
คุณแม่คะ แก้มตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่จะไปหาคุณตาคุณยาย แม่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันจ้ะ ไม่ได้พาลูกๆไปหลายเดือนแล้ว ป่านนี้ตากับยายก็คงคิดถึงแล้วล่ะ ไปเถอะจ้ะเด็กๆ รีบขึ้นรถเถอะ นี่เด็กๆ ถ้าปิดเทอมคราวนี้แล้วไปบ้านตายายคราวนี้เนี่ย ห้ามดื้อห้ามซนกับตากับยายนะ เข้าใจไหม เอาไว้เปิดเทอมแม่จะมารับกลับบ้าน อืม แม่คะ หนูเข้าใจอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยมีรถมาชนเราแล้วนะคะแม่ จะไม่ขับไปจริงๆหรอ อุ๊ยตายแล้ว จริงด้วย โอ๊ยแม่ลืมไปเลยอ่ะ พอดีว่าแม่คุยเพลินไปหน่อยนะจ๊ะ ไปกันเถอะ เดี๋ยวแม่เนี่ยจะพาไปเอง แม่คะ กรุณาขับรถดีๆนะคะเนี่ย โอ้ยชนหมดแล้ว แม่คะ นี่เหรอคะเนี่ยบ้านตากับยาย แหม ไม่ได้มานานจนจำไม่ได้เลยเหรอจ๊ะลูก ใช่ค่ะแม่ นั่นไงตากับยายมารอเราแล้ว โอ้ยตายแล้ว นี่ต้องไปซ่อมรถอีกนะเนี่ย ดูสิเมื่อกี้ไปเสยรถชาวบ้านเขามาบุบเชียว ไปจ้าเด็กๆ ลงรถไปได้แล้ว พ่อแม่หวัดดีจ้ะ นี่ฉันฝากหลานด้วยนะ พอดีว่าฉันต้องกลับไปทำงานต่อน่ะ ไม่มีเวลาดูพวกเขาเลย ยังไงเนี่ยเปิดเทอมฉันจะมารับหลานกลับนะจ๊ะพ่อกับแม่ ตามสบายลูก ยังไงก็เป็นหลานพ่อกับแม่อยู่ดี ตั้งใจทำงานนะลูก ไม่ต้องห่วงหลาน เดี๋ยวพ่อกับแม่เลี้ยงได้ อันที่จริงเนี่ยอยากให้หลานๆนะมาอยู่บ้านพ่อกับแม่นานแล้วนะ แต่แม่เข้าใจว่าเราคงห่วงลูกเราใช่ไหม ยังไงเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะลูก แค่หลานๆไม่ดื้อไม่ซนกับพ่อกับแม่เนี่ยก็ดีใจแล้วล่ะ นี่เด็กๆ ห้ามดื้อกับตากับยายนะ เข้าใจไหม เอาไว้เปิดเทอมเนี่ยแม่จะมารับกลับบ้านนะจ๊ะ ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนี้ให้มีความสุขล่ะ ห้ามดื้อห้ามซนนะ
เข้าใจครับคุณแม่
เข้าใจค่ะคุณแม่ คิดถึงนะคะแม่ จ้าแม่ก็คิดถึงเด็กๆเหมือนกัน เอาไว้เนี่ย เปิดเทอมปุ๊บ แม่จะพาไปซื้อชุดนักเรียนแล้วก็กระเป๋านักเรียนใหม่นะจ๊ะ ยังไงเนี่ยอยู่กับตากับยายนะ ค่ะ ฉันไปแล้วนะ ฝากหลานด้วยนะ เอาล่ะเด็กๆ เดี๋ยวตามตามานะ ตาจะพาไปดูห้องนอนของเราสองคน อืม โตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ตอนเด็กๆเนี่ยยังตัวเล็กกระเปียกนึงอยู่เลย มาครั้งนี้นี่ โตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย แต่ตาว่าเจ้ามิกเนี่ยจะผอมไปหน่อยนะลูก สงสัยแม่เราน่ะ ให้กินไม่อิ่มใช่ไหม
ไม่ใช่เลยครับตา พอดีว่า มิกแค่ไม่ชอบกินข้าวเฉยๆนะครับ กินแต่ขนมตัวก็เลยเล็ก
เอ้ย มาอยู่บ้านตากับยายน่ะ กินแค่ขนมอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะ จะต้องกินข้าวเยอะๆ เข้าใจไหม เข้าใจค่ะคุณตา ดีมาก นั้นตามตามาเลย เดี๋ยวตาเนี่ยจะพาไปดูห้องนอน มาเด็กๆ ตามตาขึ้นมาเลย พอดีว่าตากับยายน่ะ จัดเตรียมไว้หมดแล้ว เอาล่ะ มาเด็กๆ ตามตามาเลย ตากับยายเตรียมห้องนอนสำหรับเด็กๆไว้แล้วนะ นี่เลย ห้องนี้เลยจ้าเด็กๆ เป็นไง
โอ้โห ห้องนอนสีชมพูเลยนะคะเนี่ยคุณตา
แน่นอนอยู่แล้วล่ะ ก็ห้องเนี้ยเป็นห้องของแม่เราไง สมัยที่แม่เรายังเรียนอยู่มหาลัยอะนะ ห้องเนี้ยตกแต่งไปด้วยสีชมพูเลยแหละ เพราะแม่เราน่ะชอบสีชมพู อ้าว ว่าแต่หนูแก้ม หนูแก้มลูก ไปวิ่งติดประตูทำไมล่ะฮะ ทำไมไม่เข้ามาดูห้องนอน เป็นไงจ๊ะหนูแก้ม ชอบห้องนอนที่ตากับยายจัดไว้ให้ไหม โอ้โห ห้องนอนสีชมพูถูกใจแก้มมากเลยค่ะคุณตา แน่นอนอยู่แล้วล่ะ นี่นี่นี่ตาพามาดูวิว เป็นไงล่ะวิว สถานที่หน้าบ้านของเราเห็นไหม รอบๆข้างบ้านเนี่ยเต็มไปด้วยผักสวนครัวของตากับยายที่ปลูกไว้เห็นไหม คุณตาคะ พอดีว่าแก้มมองไม่เห็นนะคะ พอดีว่าแก้มตัวเตี้ยกว่าหน้าต่างบ้านคุณตาคุณยายอีก เอ้ย เอาไว้เนี่ยไปดูกันเอาเองดีกว่านะ พอดีว่าเดี๋ยวตาเนี่ยจะไปจัดหากับข้าวกับปลาให้กิน เอากระเป๋าไปเก็บได้เลยนะ
แก้ม พี่ว่าเราสองคนอะนะ ไปทัวร์บ้านคุณตาคุณยายดีกว่า บ้านหลังนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนุกเยอะแยะเลย
จริงพี่มิก งั้นเราไปกันเลยดีกว่า
ห้องนอนนี้เนี่ย คุณตาคุณยายจะให้เรานอนสองคนจริงๆหรอ มันกว้างมากเลยนะ
เห็นคุณตาคุณยายบอกว่าเป็นห้องของคุณแม่เราน่ะ
ถึงว่าสีชมพูเชียว คุณตาทำอะไรอยู่เหรอครับ
อ้าวหลานๆเอากระเป๋าเก็บแล้วเหรอลูก ใช่ค่ะ คุณตาทำอะไรอยู่เหรอคะ ตาเนี่ยก็กำลังดูมวยอยู่สิลูก มวยนี่มันมากๆเลยนะเนี่ยมาดูด้วยกันไหม เออไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ พอดีว่าพวกหนูสองคนเนี่ยจะขอทัวร์บ้านคุณตาคุณยายสักครู่หนึ่งนะคะ อ่าอ่าตามสบายเลย มีอะไรติดขัดตรงไหนก็บอกได้นะ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่รู้สึกคุ้นๆห้องนี้ อย่าบอกนะ
ห้องนี้เป็นห้องของคุณตาคุณยายไง พี่มิก
โอ้โห ห้องนี้ก็กว้างมากๆเลยนะเนี่ย มีเตียงนอนมีอะไรพร้อมเลย แต่ติดอย่างเดียวก็คือ ตัวพวกเราอ่ะยังสูงไม่เท่าหน้าต่างบ้านคุณตาคุณยายเลย
ใช่มันสูงมากเลยอ่ะพี่มิก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอะไรแวบ
เดี๋ยวนะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ กระโดดดูได้ไหมเนี่ย อึ๊บ เอ้ย เดี๋ยวกระโดดแล้วมีอะไรเสกมาด้วย นี่ทุกคนด้านนอกเนี่ยก็คือ โรงเรียนอนุบาลเหรอ
ๆอย่าบอกนะ ว่าโรงเรียนอนุบาลนี้
แม่เคยเรียน
ใช่ โรงเรียนอนุบาลที่แม่เล่าให้ฟังอ่ะก็คือที่นี่นี่เอง โอ้โห ติดกับบ้านคุณตาคุณยายเลยนะเนี่ย
แมวดำน่ารักมากเลยอ่ะ
โหพี่มิกดูสิ ด้านล่างใต้ถุนบ้านเนี่ยมันโล่งมากๆเลยนะ
ใช่ แต่บ้านคุณตาคุณยายนี่สะอาดมากเลยนะเนี่ย ดูสิไม่มีขยะสักชิ้นเลยอ่ะ อันนี้คือห้องอะไรล่ะเนี่ย อันนี้ก็คือห้องน้ำ โอ้โห ห้องน้ำ นี่ มีฝักบัวด้วย
แต่ติดอย่างเดียวไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นน่ะ
แหม จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นได้ยังไงล่ะ ก็ที่เนี่ยเป็นบ้านต่างจังหวัดนะ ไม่ใช่กรุงเทพสักหน่อย แล้วก็ห้องนี้ เฮ้ย ห้องครัว คุณยายครับ ทำอะไรอยู่เหรอครับ
อ้าว ยายก็กำลังทำกับข้าวให้เรากินไงล่ะ นี่ ยายบอกว่าให้ไปรอด้านบนไม่ใช่หรอ จะได้ทำกับข้าวให้กินได้ ก็พวกหนูอยากดูบ้านคุณตาคุณยายให้มากกว่านี้นะคะ อ่ะ งั้นก็ตามสบายเลย แต่ว่าอย่าไปไหนไกลนะจ๊ะ อยู่แค่ในบ้านก็พอแล้ว อุ้ยพี่มิก ไว้ว่างๆเรามาปั่นจักรยานกันไหม
จักรยานสูงขนาดนี้เราปั่นไม่ถึงหรอก ขนาดตัวยังไม่ถึงหน้าต่างเลยจะมาปั่นจักรยานได้ยังไง
หรือว่าบ่อปลาที่คุณตาบอก
บ่อปลาอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีปลาสักตัวเลย น่าจะเป็นบ่อน้ำมากกว่านะเนี่ย
อยากเล่นน้ำเลยอ่ะพี่มิก
จะบ้าเหรอ เล่นไม่ได้หรอก ถ้าเล่นอ่ะนะ โดนคุณตาคุณยายดุแน่ มีผักสวนครัว แล้วก็ โห มีสวนแตงโมครบเลยอ่ะ ร่มรื่นมากเลยอ่ะที่นี่
เด็กๆจ๊ะ มากินข้าวเร็ว ยายทำกับข้าวเสร็จแล้ว
เราไปทานข้าวกันเถอะ พี่หิวข้าวมากเลย
งั้นก็ไปกันเลยพี่มิก ไปกันเลย อือหือ เป็นไงบ้างจ๊ะหลานๆ กับข้าวฝีมือยายอร่อยไหม อร่อยมากๆเลยค่ะคุณยาย คุณยายนี่ทำเก่งมากๆเลยนะคะเนี่ย
ถึงว่ารสชาติกับข้าวที่แม่ทำเนี่ย อร่อยได้ใคร ก็อร่อยได้คุณยายไงครับ ทำอาหารเก่งขนาดนี้เนี่ย เอาไว้วันหลังสอนพวกผมทำบ้างนะครับ
ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวยายจะสอนทำนะ แล้วก็มาอยู่ที่นี่เนี่ย รับรองว่าหลานๆนะจะทำอะไรเป็นหมดทุกอย่างเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านงานครัวเรือนหรือว่างานในครัวทำเป็นหมดเลย งั้นตอนนี้เนี่ยเด็กๆทานข้าวให้อร่อยก่อนเถอะ วันนี้เนี่ยตาทำสิ่งประดิษฐ์บางอย่างให้เด็กๆด้วยนะ
เอาแล้วนะคะ จังหวะนี้โอ้โหยังไงครับเนี่ย ยังไงครับเนี่ยโอ้โหรู้สึก ระทึกมากนะเนี่ยจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหนักนักมวยชายเตะกระเด็นเลยค่ะโอ้โหนักมวยหญิงก็เหมือนกันโอ้โหเตะกระเด็น ถ้าจะออกไปนอกที่ชกแล้วอะ
คุณตาครับ ของเล่นที่คุณตาประดิษฐ์ให้พวกผมนี่ก็คือว่าวเหรอครับ
ใช่แล้วจ้า มันก็คือว่าวนั่นเอง เป็นไงจ้าหลานๆ ชอบกันไหม
ชอบมากเลยครับคุณตา
ชอบมากเลยค่ะ ดูสิคะลมไม่พัด ว่าวเนี่ยก็อยู่คู่กันเลย อยู่ที่กรุงเทพอ่ะ คงไม่มีของเล่นอะไรแบบนี้หรอก เอาเป็นว่า เอาของเล่นพวกนี้ไปเล่นที่กรุงเทพนะ เอาไปโต้ลมก็ได้ เป็นไงล่ะ สวยใช่ไหมล่ะ
สวยมากๆเลยครับคุณตา